การที่จะเลือกมอเตอร์ไซค์แล้วขับมันอาจจะยากสำหรับบางคน
อยากให้คนค้นพบตัวเองให้เจอก่อน
มันเป็นตัวจบของผม แต่มันก็อาจจะไม่ยากสำหรับคนบางคนเหมือนกัน
การขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่ได้จำกัดเพศ แค่เรารู้ตัวเองว่าเราชอบอะไร มันก็ทำให้เรากล้าที่จะลองทำในสิ่งนั้นๆ สวัสดีค่ะ ชื่อแชมเปญค่ะ กิติพัฒน์ทองฟุกค่ะ เป็นแม่ของน้องวิกกี้ค่ะ ไทอัมไทเดนหกหกศูนย์ ปัจจุบันนะคะ เป็นเจ้าของเพจ One Day Trip with Champagne ค่ะ ตัวแชมเองเนี่ยเป็นคนชอบความเร็วมาตั้งแต่เด็กเนาะ เราชอบทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์อะไรเงี้ยค่ะ เราก็มองว่า เอ้ย ถ้ารถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปมันอาจจะแบบทำอย่างอื่นไม่ได้ เราอยากได้ขี่ไปทำงานด้วย แล้วก็ขับออกทริปได้ด้วย เลยมองหาคลาสกลางๆ หกร้อยซีซี อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้มาเจอกับทาง Triumph Triumph Trident ตอนนั้นออกใหม่ๆ รถยังไม่เคยไปดู ยังไม่เคยไปลองขี่ แต่คิดว่าเราสามารถควบคุมได้ ก็เลยตัดสินใจไปรับรถเลย เราชอบในความเป็น Triumph มันเป็น naked ที่มีความ modern มีความคลาสสิก ค่อนข้างที่จะขับง่าย เราลองขับไปประมาณ สองสาม วันนะคะ เรารู้สึกว่า เอ้ย มันก็คล่องตัวนะ แล้วก็เราสามารถคุมรถอยู่ มันโดนทักเยอะมากว่าเป็นเพศแบบนี้ทำไมไม่ไปดูแลตัวเอง ไม่แบบแต่งตัวสวยๆ เดินห้างนู่นนี่นั่น ไปขับขี่มอเตอร์ไซค์ร้อนๆทำไม ในมุมมองแชมอะค่ะ เราชอบแบบนี้ การที่เรามาขี่มอเตอร์ไซค์อะ มันไม่ได้ fix ว่าเราต้องแต่งตัวแบบนู้นแบบนี้ คือเรามีอิสระในการแต่งตัวมากๆ วันหนึ่งที่แชม plan แล้วว่าจะออก One Day Trip with Champagne ใช่ไหมคะ แชมคิดว่าไปสถานที่นี้จะแต่งตัวยังไงดี บางครั้งอะค่ะ แชมถึงขั้นที่จะต้อง F ชุดใหม่เพื่อให้ตัวเองแบบมีชุดใหม่ไปถ่ายคอนเทนต์ไปถ่ายรูปถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะ แชมมองว่ามันไม่จำเป็นต้อง fix เลยว่าเรามาขับมอเตอร์ไซค์เราจะไม่เหมือนคนอื่น เราสามารถคุมตัวเองในจุดนี้ให้สวยได้เหมือนเดิม ตอนที่เรายังไม่เข้าสู่วงการมอเตอร์ไซค์เรามองว่าเฮ้ยสังคมเนี้ยมันเป็นสังคมผู้ชายแท้ๆบางครั้งแบบผู้ชายแมนๆเลยอะไรเงี้ย คือเขาจะแบบเหยียดเราไหม เขาจะดูถูกเพศเราไหม เพราะว่าสังคมไทยมันก็ไม่ได้เปิดกว้างขนาดนั้น ทุกคนมีมุมมองของตัวเอง อันนี้เราเคารพสิทธิ์ของกันและกันนะคะ พอได้ก้าวเข้ามาอยู่จริงๆอะค่ะ ฉันรู้สึกว่าอุ๊ยพี่ๆเขาให้เกียรติเรามากๆ คือไม่มีใครได้เหยียดเพศสภาพเราเลย คือเราให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเรากลับมา ทุกคนแบบเคารพกันและกัน สนุกด้วยกันนะคะ คือจริตของเราอะมันเข้ากันได้ มันตรงกัน ไปเที่ยวที่ไหนมันก็สนุกค่ะ
To be with you.
But you know there's
อยากให้คุณค้นพบตัวเองให้เจอก่อนว่าคุณชอบสไตล์ไหนชอบแบบไหน ถ้าวันหนึ่งคุณค้นพบตัวเองแล้วว่าคุณชอบมอเตอร์ไซค์คุณต้องลองสัมผัสด้วยตัวเองก่อนอย่าไปฟังคนอื่นมากขนาดนั้นรถทุกคันนะคะมันจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวคุณเองพิสูจน์ว่ามันดีไหมหรือว่ามันยังไม่ถูกใจเราบางคนอาจจะชอบรุ่นนี้มากๆแต่พอได้ลองแล้วอะค่ะเขาก็เฮ้ยไม่ชอบว่ะแต่สำหรับแชมอะค่ะแชมเลือก Triumph เพราะว่าแชมชอบความ modern ความคลาสสิกพอเราขี่อะค่ะเรารู้สึกว่าเออรถมันนิ่มมันขับง่ายเครื่องมัน control ง่ายใครที่กำลังมองหารถดีสักคันแชมก็อยากแนะนำ Triumph ให้เป็นค่ายหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมาลองมันมีทั้งรถที่เป็นในสายคลาสสิกสาย naked หรือว่าจะไปสาย touring ก็มีให้คุณเลือกเหมือนกันค่ะ ลองเปิดใจแล้วมาลองขับขี่ว่าคุณชอบสไตล์ไหนแล้วค่อยเลือกรถคันนั้นไปเป็นลูกชายคันแรกของคุณค่ะ